นำฐานพระแก้วคริสตัลนะคะ ที่เป็นไอเดียของทางลูกค้าท่านได้สั่งนะคะ ในขนาดที่ลดหลั่นนะคะ มาทั้งสามชั้น มาเป็นไอเดียให้หลายท่านได้ชื่นชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานแก้วคริสตัลนะคะ ท่านก็จะนำไปวาง เอ่อองค์พระนะคะ มีองค์ใหญ่แล้วก็ลายล้อมองค์เล็กๆนะคะ ที่มีขนาดพื้นที่วางไว้รอบด้านนี้เลยนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นแก้วคริสตัล คริสตัลเคลียร์นะคะ โอ้โห งานประกายมากนะคะ ชั้นสองนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ก็จะมีการเรียกว่ากัดลายยิงเลเซอร์ด้วย เขาเรียกว่าเหมือนจำลองเป็นฐานชุกชีฐานบัวนะคะ เป็นกลีบบัว อันใหญ่นี่หนักมาก ขนาดไซส์นะคะ ถ้าเป็นเซตนี้นะคะ ไซส์ใหญ่เนี่ยตกอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เดี๋ยวนะสักครู่ ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ก็นำมาประยุกต์วางนะคะ แล้วก็ ลองลงมานะคะ ก็จะอยู่ที่เล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่ที่ สิบห้า จิ๋วสุดเลยก็คืออยู่ที่ เก้า เก้า เซน ถือว่าเป็นไอเดียที่โอเคเลยสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู นะคะ เรียกว่ามองจาก ท็อปเข้าไปนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นเหมือนผังมันดาร่าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามนะคะ ทรงคุณค่าเลยนะคะ โอ้โห เปล่งประกาย แก้วคริสตัล สวยงาม ก็นำมารีวิวเป็นไอเดียนะคะสำหรับท่านที่กำลังมองก็ เหมาะนะคะที่ท่านได้จะนำไป นำองค์พระที่เป็นแก้วคริสตัลเหมือนกันนะคะ เป็นอัญมณีเป็นแก้วนะคะ หลายๆสีมาวางรายล้อม ก็สวยงามทรงคุณค่านะคะ ก็คือเข้ากันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ